Two P Yeah เธอก็คงไม่เชื่อหรอกว่าผมคิดถึงเธออยู่ทุกวัน แต่ก็ทำได้แค่คิดถึงเพราะเธอไปกับมัน แล้วเป็นไง มันก็พัง ความฝันฉันล่ะมันมืดดำ เธอไม่ผิดหรอกที่เธอจะไปแต่ใจฉันล่ะมันก็พัง แล้วเธอรู้อะไรไหมวันเกิดเธอฉันยังจำได้ ตุ๊กตาที่ซื้อให้เธอเธอพูดกับฉันและร้องไห้ ปลายสายก็บอกว่าอยากได้ ทุกสิ่งทุกอย่างฉันให้ได้ แต่มันจะไปมีความหมายอะไรในเมื่อตอนนี้เธอไปอยู่กับมันอ่ะ Yeah. แต่เธอไม่รู้หรอกว่าผมเจ็บปวดกับเธอแค่ไหน บางครั้งข้างในฉันร้องไห้ แต่ปากก็ยังคงพูดว่าไหว เธอทำฉันเจ็บแต่ก็ยิ้มได้ ไม่รู้ผมบ้าหรือผมไม่ไหว แต่ภายในใจฉันร้องไห้ เธอไม่เคยสนกันเลยใช่ไหม ไม่เป็นไรผมเข้าใจ ผมคงไม่มีเหมือนอย่างกับเขา ที่ผมให้ได้ก็มีแค่ใจจะเอาอะไรไปเทียบกับเขา เธอคงเฉา เธออยู่กับฉันมันคงเหงา เพราะฉันมันน่าเบื่อไม่มีเงินทองเหมือนกับเขา รักเธอให้ตายก็คงเฉา Yeah.